กลับมาที่ประเด็นที่ค้างคาใจที่สุด ไอ้เรื่องมัมมี่ปลอม1 ใน 3ที่ว่าข้างในไม่มีอะไรเลย ตกลงมันคือการต้มตุ๋นหลอกลวงหรือว่ายังไงกันแน่คะ
ครับ อันนี้มีการตีความได้หลายทางเลย มุมแรกก็มองว่าเป็นการหลอกลวงนั่นแหละ
มีหลักฐานไหมคะ
ก็พอมีครับ อย่างเช่น มีการเจอเศษภาชนะดินเผา หรือโอสทาคอน ที่สักการาที่จดบันทึกคดีทุจริต
อ๋อ
เกี่ยวกับการขายมัมมี่นกช้อนหอยเนี่ยแหละครับ ที่แบบของไม่ครบไม่ได้คุณภาพ จนมีคนร้องเรียนว่าต้องหนึ่งเทพในหนึ่งไหคือต้องมีของจริงข้างใน
แสดงว่าก็มีการจับได้ตรวจสอบกันจริงจัง
ใช่ครับ มีบันทึกว่านักบวชโดนลงโทษด้วย แล้วก็อาจจะมีแรงกดดันทางเศรษฐกิจที่ต้องผลิตเยอะๆ เร็วๆ ก็อาจจะทำให้ต้องลดต้นทุนหรือหาทางลัดบ้าง
แต่ก็อดคิดไม่ได้นะคะว่า การที่เราไปตัดสินว่ามันปลอมเนี่ย มันอาจจะเป็นมุมมองของคนยุคเราหรือเปล่า สมัยนั้นเขาอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นก็ได้
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ อีกมุมมองหนึ่งก็เสนอว่าความสำคัญมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ซากสัตว์ที่สมบูรณ์แบบเสมอไปก็ได้
ยังไงคะ
คือวัสดุอะไรก็ตามที่ได้สัมผัสกับสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ เช่น ขนนก เศษกระดูก หรือแม้แต่รังที่มันเคยอยู่เนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะถูกมองว่ามันศักดิ์สิทธิ์ไปด้วยในตัว สามารถใช้แทนกันได้ เหมือนแนวคิดที่ว่าส่วนหนึ่งแทนทั้งหมดนะครับ
อ๋อ หรือบางทีสิ่งที่สำคัญจริง ๆ มันคือ รูปลักษณ์ภายนอกที่ห่อไว้อย่างดี กับกระบวนการทำพิธีทั้งหมดตั้งแต่ซื้อมาอธิษฐานถวายอะไรพวกนี้มากกว่า สิ่งที่อยู่ข้างในสุด
ใช่ครับ แนวคิดนี้มองว่าตัวมัมมี่ที่ห่อเสร็จแล้วเนี่ยมันคือภาพตัวแทนของเครื่องบูชาที่สมบูรณ์แล้ว ความตั้งใจพิธีกรรมอาจจะสำคัญกว่าสิ่งที่อยู่ข้างในจริง ๆ ก็ได้